สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีครับ วันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Triton นะครับปี 2015 นะครับ ผมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟตัดหมอกนะครับ ว่าหลอดไฟเราจะถอดกันยังไงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ไฟขั้วไหนทำยังไงอะไรยังไงนะครับ เข้าไปรับชมกันได้เลยครับไฟนะครับก็อยู่ตรงนี้นะ นี่ ปกติแล้วมันจะเป็นสีดำอันนี้เขาจะเป็นครอบสีเงินใส่เข้ามาด้วย เพื่อความสวยงามวิธีแกะนะครับ ตรงนี้ ดูนะ มันจะอยู่ตรงนี้ เอาอะไรเนี้ยตรงๆงัดอย่างนี้ นี่แล้วมันก็จะหลุดออกมาเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมค่อยๆงัดนะเดี๋ยวกิ๊บมันแตกนะกิ๊บมันแตกเดี๋ยวมันใช้ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้ว ไขน็อต3ตัว นะแล้วเราก็ดึงโคมมาแล้วเราก็บิดออกได้เลยนี่ H16 ครับ เห็นไหมหลอดไฟขั้ว H16 ครับ นี่นะเห็นไหม H16 12 โวลต์ 19 วัตต์ ถ้าเราเอา H11 มาใส่ขั้วมันใส่ได้แต่ H11 55 วัตต์ หน้าโคมมันก็จะละลายนะครับนี่ขนาด H16 นะ19 วัตต์นะดูโคมไฟขึ้นสีแล้วเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมดูข้างๆมันจะขึ้นขุ่นๆแล้วก็เป็นเส้นๆเห็นไหม เนี่ยเพราะความร้อนเนี่ย เราเปลี่ยนเป็นหลอด LED ครับ มันก็จะร้อนน้อยกว่าเปิดไฟเลย นี่ LED เราขั้ว H11 เห็นไหมแต่ว่าถามว่าทำไมใส่ H11 ได้เพราะว่าหลอด LED มันไม่ร้อน ตัวหน้าหลอดมันไม่มีความร้อนนะครับมันร้อนอยู่ที่ตูด นะเนี่ยเห็นไหมใส่ขั้ว H11 ได้เห็นไหมผมให้ผมเปิดไฟรอนะฮะ นี่ เปิดยัง ไม่ต้องอ่ะออนได้เลย หรือว่าแม่งก้านเสียวะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปเช็คหลอดกัน เช็คแล้วนะครับหลอดไฟเขาไม่ขาดนะเราดูแล้วก็ไม่ขาดเมื่อกี้เราไปต่อจ่ายไฟปุ๊บหลอดมันไม่ขาด รีเลย์อยู่นี่ อันนี้ตัวนี้รีเลย์ไฟตัดหมอกตัวนี้ฟิวไฟตัดหมอก หลังจากที่เช็คแล้วนะครับ ฟิวไฟมารีเลย์ไม่เสียสวิตช์ก้านสวิตช์ที่รถเสียเปิดแล้วกาวมันไม่มาที่สวิตช์ นะกาวมันไม่มาที่รีเลย์ไม่ที่สวิตช์เนี่ยไอ้ก้านตัวนี้เสีย ลูกค้าเขาบอกว่ามันมีปัญหาด้วยเปิดไฟเลี้ยวเตะมั่งไม่เตะมั่งด้วย ติดมั่งไม่ติดมั่งเขาบอกอยู่นะ เนี่ยบางทีเปิดเลี้ยวติดมั่งไม่ติดมั่งเปิดเนี่ยแต่ตอนนี้ติดตอนนี้ไอ้ตัวนี้เสีย โอเค ทั้งกับคลิปนี้นะครับเรามาอธิบายหลอดไฟแล้วกันเพราะเดี๋ยวผมก็จะใส่หลอดเดิมคืนลูกค้าไปเพราะว่าเขาเปลี่ยนไปก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีเนาะ หลอดตกลงแล้วหลอดไม่ได้เสีย หลอดไม่ขาด แต่ว่าไฟเราขาด หลอดไม่ได้ขาดแต่ว่าสวิตช์เขาเสีย แน่ๆ โอเค ใส่คืนเหมือนเดิมครับ นี่อย่างนี้แล้วก็เสียบปลั๊กคืน อย่างที่บอกอะใส่ไปก็ไม่ติดอยู่ดีอะ ซ่อมให้มันติดก่อน แล้วอยากใส่หลอดค่อยว่ากัน โอเคอันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเขาจะอยู่อย่างนี้ ใช่ป่าววะเขาจะอยู่อย่างนี้ก่อนที่เราจะใส่คืนเข้าไปนะ แนะนำให้ง้างอันนี้ออกหน่อย นี่ง้างนี้ดันออกมาหน่อย เขาจะได้เข้าไปขัดอยู่ข้างใน นี่ง้างออกทุกอันเลย แต่ว่าเดี๋ยวตอนแกะมันจะแกะยากแต่ก่อนที่จะแกะยากเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดง่ายนะครับไม่ง้างออกมาเนี่ยมันไม่เข้าล็อกนะ ง้างนิดๆนะอย่าไปแบบดึงแรงเดี๋ยวมันพลาสติกมันล้านะครับแล้วมัน ไม่ล็อกแล้วทีนี้หลวมแล้วงานเข้าแล้วนะ โอเคดูล็อกให้ตรงครับ แทงเข้าไป จบข่าว เรียบร้อยตกลงแล้วเดี๋ยวเราไปหาสวิตช์ก่อนเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันเป็นขาวๆเห็นไหมเนี่ยเพราะความร้อนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เรียบร้อย